ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องส.เจริญพัฒนาทุกท่านด้วยนะครับ เย้ <laughs> ไงในโมกราบเลยไงนะ <laughs> สวัสดียามบ่ายนะครับ ท่านผู้ชมครับ อันหลังจากเมื่อเช้าไม่ได้ทำงานเลยนะครับ มัวแต่ติดธุระไปโรงพยาบาลนะครับ เมื่อคืนก็ได้เชื่อมตัวเหล็กรางนะครับ กันคออ่อนเยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชื่อมบนเชื่อมล่าง เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ไปซื้อบูทมาทำชุดตัวนี้นะครับ เนี่ยชุดตัวลูกกลิ้งนี่นะครับสองตัวบูทก็ข้างละตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมนี่เลย ซื้อมาเท่าไหร่ตัว4ตัวเดี๋ยวเก็บดีโดก่อน <laughs> นี่นะครับ ผมว่าซื้อมาเผื่ออีกสัก2ตัว เราใช้ก็ใช้2ตัวนะครับขี้เกียจไปซื้อเพิ่มอีกเพลาก็จะเป็นเพลานิ้ว2นะครับ ผมไปซื้อมากิโลละ70 บาท <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะติดตั้งกระบอกไฮดรอลิกนะครับ กระบอกไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนซีลเช็คดูซีลดูอะไรเลยนะครับ ตอนที่เอามาเนี่ยมันมีน้ำด้วยนะครับ มีน้ำออกมาด้วย ไม่รู้ว่าซีลจะเสียหรือเปล่านะครับ เนี่ยแต่ว่าซีลชุดเนี้ยมันเสียแล้วผมว่า แต่ผมไม่รู้จะถอดเปลี่ยนยังไงเลยผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับกระบอกรุ่นนี้เนี่ย FC ท่านใดเคยเปลี่ยนช่วยแนะนำคอมเมนต์หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันถอดยังไงนะครับ ว่าตรงนี้เป็นเกลียวหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนเขาเอาเนี่ยมันเป็นเกลียวหรือเปล่าพี่น้อง แล้วผมว่าจะติดเป็นคู่หรือว่าเป็นเดี่ยวดีนะครับ ฝาก FC คอมเมนต์หน่อยนะครับ แนะนำกันหน่อยนะครับ กระบอกปากนี่ผมว่าอาจจะให้ยกสูงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ติดกระบอกก่อนวันนี้อาจจะติดกระบอกก่อน โอ้เจ๊เขียวอู้เนาะลูกน้อยลูกน้อย <laughs>
หายไปตั้งครึ่งวันเนาะ
ส่วนตัวนี้นะครับผม จะใส่เป็นสเตอร์นะครับ ใส่เป็นโซ่ ส่วนขยับนิดหน่อยก็จะใส่เป็น มอเล่นะครับเป็นมอเล่นะครับชุดนี้นะครับ FC ว่าดีไหมแล้วก็โซ่ก็จะโยงมานี่เลย มาตำแหน่งช่วงนี้นะครับ เวลาขึ้นลงจะได้สมดุลกันนะครับถ้าเกิดช่วงนี้ มาหน้านี้ก็จะไม่ได้นะครับ เวลาลงหย่อน เวลาขึ้นจะตึงถ้ามาตำแหน่งนี้พอดีครับขึ้นลงไม่หย่อนพอดีครับตรงนี้ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งเนี้ยเนี่ยมาเนี้ยพอดีเลยนะครับ ถ้ามาตำแหน่งนี้ไม่ได้นะครับต้องตำแหน่งนี้ ได้องศาพอดีเลยขึ้นลงไม่หย่อน แล้วก็จะฝาก เพลาจะฝากมะเล่ตรงนี้ ยิงไปฝั่งนี้ครับแล้วก็จะมาเป็นเพลาลอยตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วค่อยยิงไปหาฟันสเตอร์ชุดนั้นนะครับ ประมาณ2ต่อ3ต่อ <laughs> นี่ครับใช้เหล็กรางเลย ขึงเลย3ตัว แข็งแรงแน่นอน เดี๋ยว FC ว่าเอ้าใส่อย่างนี้แล้วมันจะไม่ติด โซ่มันจะไม่ติดแล้วมันไม่ติดนะครับ มันห่างจากพื้นนี่ประมาณ เกินฝ่ามือเลยนะครับเนี่ย ฟางก็ถ้าเกิดมันตึงจริงก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากก็จะลากประมาณเนี้ย ข้างบนผมกะว่าเนี่ยครับเนี่ย ให้มันวิ่ง บนรางเลยครับอาจถ้าเกิดโซ่หย่อนก็จะถึงรางอยู่แต่ถ้าเกิดไม่หย่อนก็ไม่ถึงนะครับ ส่วนเพลานี่ก็เป็นนิ้วครึ่ง เดี๋ยวจะตัดน็อตออกนะครับตัดน็อตออกแล้วก็ เอาขยับมาข้างอีกแล้วก็เซาะร่องริมนะครับ บัลลังก์เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับบัลลังก์ ที่นั่งเรานะครับประมาณนี้ พับเบาะไปหลังได้ง่ายหน่อย พามาชมชุดข้างบนนะครับชุด วิวคนขับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะต้องเจาะนะครับ เจาะ เพื่อจะได้ใส่เพลาออกมาแล้วก็ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นสปริงนะครับ สปริง แล้วแม่ก็ซื้อโช้คมาใส่ดีไหมครับ <laughs> ใส่โช้คแก๊สเย่ จับๆเลย ก็มาก็จับตรงนี้ พูดถึงเรื่องกระบอกบ้างครับ กระบอกนี้ เราจะวางตรงไหนดีครับ จะวางตำแหน่งนี้ไหมต่อลงไปนิดนึง แล้วก็ มาจับ ข้างดีไหมครับ ใส่2ตัว หรือว่าใส่ตัวเดียวครับ ตำแหน่ง ตัวเดียวตำแหน่งตรงนี้ครับนี่ ดั้งเดิมก็นะครับนี่ดั้งเดิมก็จะเป็น2นะครับ2ฝั่งเลย แต่ตรงนี้คือถ้าเกิดเราใส่กระบอกอันเดียวนะพูดถึงใส่กระบอกอันเดียวนะครับ ถ้าใส่กระบอกอันเดียวก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาเลย มันจะตรงกลางพอดีเลยนะครับ ถ้าเป็นกระบอกอันเดียวก็จะตรงกลางนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรมากมายนะครับ แค่ ทำ ขาจับข้างบนนะครับ ตรงเนี้ย ใส่เหล็กรางพาดยาวไปเลย แล้วก็ทำตัวจับ กระบอกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ เป็นอย่างเงี้ย จบเลยนะครับ ถ้าเกิด2อันก็จะยากนิดนึง อาจจะใส่ข้างหรือเปล่า ใส่ตรงข้างไหม ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ผมก็เชื่อมยึด อีกรอบอีกตัวนี้ เพื่อความแข็งแรง หนวดนี่งอหมดเลยนะครับเนี่ย อาจจะได้เปลี่ยนใหม่ ชุดหนวด ส่วนชุดข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เลยแต่เสริม เหล็ก ส่วนชุดเพลาฝากผมจะว่า เจ้าแบบเดิมเลยก็วิ่งมาจากทางนั้นนะครับ วิ่งมาเลยแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้นเลย ขึ้นเลยนะครับเนี่ย ขึ้นเลย ขึ้นให้เสร็จไปเลยนะครับ ตรงนี้ ใส่โซ่ แต่ผิดแต่ว่าเพลาตรงนี้นะครับ มันเป็นเพลา ถ้าเทียบเป็นลูกปืนก็ลูกปืนเบอร์205นะครับ มันเป็นลูกปืนเล็ก เพลาเล็กเล็กกว่าเบอร์207อีก เล็กกว่านิ้ว2อีก เพลาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราทดรอบดีๆผมว่ามันน่าจะไหวอยู่นะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ อาจจะเบาอยู่ แต่ก็ต้องรอมาลุ้นโซ่คอนะครับ ว่าจะได้ต่อหรือเปล่านะครับ โซ่คอ ก็อาจจะได้ ใส่วันนี้หรือเปล่าต้องมาทำลูกกลิ้งก่อนนะครับ ลูกกลิ้งข้างหน้า ส่วนถังไฮดรอลิก <laughs> ถังไฮดรอลิกผมก็ยังไม่ทันได้ ทำอะไรเลยครับ เติมแต่น้ำไว้สนิมมันจะกินหมดแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจะรั่วแถวนี้นะครับเนี่ยมีรอยรั่วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเจียใหม่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ น้ำ ออกได้นะครับ เนี่ยแม่เป็ดน้องเสียบแล้วเนี่ย น้ำมันจะมีน้ำหยดออกนะครับ เนี่ยน้ำหยดออกเดี๋ยวผมอาจจะต้องปิดตายเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าไปหาซื้อเปลี่ยนก็ไม่รู้ไปซื้อที่ไหน <laughs> อาจจะต้องปิดตายนะครับ ชุดนี้ ส่วนชุดข้างหลังก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลย ถ้าห่วงก็ห่วงปั๊มตัวนี้นะครับ ไม่รู้จะต้องรื้อบิ้วใหม่หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ หรือว่ายังไงต้องรอดูก่อน พามาดูหม้อน้ำบ้าง หม้อน้ำก็ดีนะครับ ไม่รั่วนะครับ เอาไปทำมาแล้ว ล้างแกะล้างเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ น้ำเติมก็ไม่มีรั่วนะครับ นี่เลย สายน้ำเราเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดินเรียบร้อยแล้ว พัดลม เดี๋ยวผมจะขึ้นเสาตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้มาเลย เสามา แล้วก็สูงๆหน่อยแล้วก็พาดไปนั่นเลย แล้วก็ใส่เลสปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้เลย ท่อไอเสียก็จะเดินเดี๋ยวจะเดินใหม่นะครับ เดินลงไปล่างหรือเปล่า ท่อไอเสียนะครับ เดินลงไปล่างแล้วก็ ออกข้างล่างดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่า ส่วนชุดตรงนี้อาจจะวาง กรอง หม้อกรองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ท่อหายใจก็ต้องเดินแวบไปตรงอื่น ท่อนะครับ อาจจะเดินแวบไปหาที่โผล่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ กับเบ็ดนะครับ วางกับเบ็ดหม้อกรองตรงนี้แล้วก็เบ็ด ช่วงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ แล้วก็จะทำฝาครอบฝาครอบนี่ทำไม่นานนะครับ ส่วนตัวฝาครอบหม้อน้ำนี้ ผมว่า ไม่รู้ยังไงดีอะ ถ้าไปตัดเลเซอร์ แถวนี้ก็ไม่มีที่ตัดเลเซอร์นะครับ ถ้าว่าเอาพัดมาตัดก็กลัวจะไม่สวยอีก ไม่รู้ว่าบางครั้งผมอาจจะทำเป็นแบบยังไงล่ะเหมือนรถเกี่ยวไหมครับ ถ้าแบบรถเกี่ยวนี่คือระบายความร้อนได้ดีนะครับ แบบรถเกี่ยวนะครับ เป็นแบบเหล็กเส้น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 เลย แบบนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เลสก็ปิด ปิดเลสใส่ไฟก็ได้ แล้วแต่เรา ปิด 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 ปิดหมดนะครับ ปิดหมดเลยตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นใส่หลังคาไฟก็ได้ ว่าสวยเหมือนกันนะครับ แบบนั้นก็ดูดี ขอจะเราเก็บสีให้สวยๆหน่อย แล้วก็ถังเชื้อเพลิง ถังเชื้อเพลิงผมยังไงเดี๋ยวผมว่าจะวางแถวนี้ดีไหมครับ สร้างถังใหม่เลย เป็นถังสเตนเลสเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับ ถังส่วนฝั่งทางนั้นก็เป็นถังไฮดรอลิกนะครับ ถังไฮดรอลิก วางถังไฮดรอลิกตรงนั้นเลย ถังน้ำมันก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ เหลี่ยมๆหน่อย <laughs> ให้มันต่ำกว่าท่อไอดีนะครับ ถังเนี่ยต้องวางให้ต่ำกว่าท่อไอดีนะ เพราะว่าเวลาฝาครอบเนี่ย ผมก็จะเอาสูงกว่าท่อไอดีนิดหน่อย สูงกว่านิดหน่อย วันนั้นก็ลืมรัดนะ วันนี้รัดเสร็จแล้ว แล้วก็เลยทำขาสายคอนโทรลตัวนี้ต้องย้ายใหม่นะครับ ต้องเกี่ยวแล้วก็ทำให้มันสูงๆหน่อย มันพ้นชุดปั๊มนี่นะครับ ให้มันแบบเฉียงๆอย่างนี้ เฉียงๆหน่อย นี่มันจะชนปั๊มตัวนี้นะครับ ก็ต้องแก้หน่อยนิดหน่อย ส่วนชุดปั๊มนี้ก็อาจจะดึงไปหลังบ่ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับ ไปหลังไปหน้าค่อยว่ากัน <laughs> ทำคนเดียวนะครับ ว่าบางครั้งไปธุระอย่างวันนี้นะครับ ไปธุระ พ่อตาแกไม่สบายนะ แกปวดตา ก็เลยไม่มีใครส่ง ก็เลยต้องไปดูแกนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ไม่สบาย โอ้ ผมลืมซื้ออันนี้มาเด้พี่น้อง นี่ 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 เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย ผมลืมซื้อมาเลย ขาดอีกประมาณสองตัวหรือเปล่า รอยเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> สวยบ้างขี้เหร่บ้าง ปนกันไป <laughs> เมื่อเช้านี้พี่มงคลก็มาหา แต่ว่าผมก็ไม่อยู่นะครับ มัวแต่เดินงานไปนู่นไปนี่ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก็จะทำตัวให้ว่างอยู่ครับ <laughs> ช่วงนี้เร่งงานครับ เสร็จคันนี้แล้ว ผมก็อาจจะไปลองอัดดูก่อน มีงานไม่มีงานก็อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องรีบ เสร็จแล้วก็ต้องรีบทำคันนี้นะครับ แต่เจ้าของแกว่าไม่รีบ แต่ก็เดี๋ยวผมก็จะรีบทำให้เสร็จเลย รีบหาอุปกรณ์หาอะไรมา รอนะครับ ถ้าวันไหนมีงานก็ เอาคันนี้ไปอัดก่อน แล้วถ้าวันไหนว่างงานก็ วันไหนเราไม่มีงานอัดเราก็จะไปทำคันนั้นนะครับ คันนั้นทำไม่นานนะครับ ผมดูแล้วน่าจะทำไม่นาน เนี่ย รีบเลย เมื่อเช้าก็ลืมซื้อตัวนี้นะครับ ผมว่าอาจจะได้ไปกระสังอีกรอบหนึ่งนะวันนี้นะครับ เนี่ย ซื้อลูกเตะตัวเนี้ย มาใส่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ชุดนี้ก็ยังไม่ทันได้ซ่อมเลยดิ ผมว่ามันรูดแล้วนะพี่น้องเนี่ย ดอกแดกดอกแดกแล้วแหละ เดี๋ยวมอเล่ โอ้ เดี๋ยวมอเล่ เดี๋ยวสเตอร์มันหลุดนะเนี่ย หลวมแรง เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้แหละครับเนี่ย ยิงมาเลย มาตรงนี้เลย แล้วก็เนี่ยมาตรงนี้นะครับ โซ่นี้นะครับ ลงมาตรงนี้เลย แล้วก็ไปทางนี้เลยเนี่ย โซ่นี้นะครับ ดูไปมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราทดรอบให้มันเบา ไม่ค่อยตึงนะครับ มันก็ไปได้นะครับ ก็จะยิงไปช่องนี้เลย แต่ไม่ใช่ช่องเนี่ย ช่องเนี่ย ช่องนี้ต้องปาดออกนิดหน่อยนะครับ ปาดแหว่งออกนิดหน่อย ก็ยิงเข้าไปเลย โป๊ะเลย ตรงๆเลย อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ส.เจริญพัฒนาด้วยนะครับ สวัสดีครับ